เราก็จะได้ยินคำพูดทำนองที่ว่า โกงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มีผลงาน หรือไม่ก็ใครเข้ามาก็โกงทั้งนั้นแหละ หรือไม่ก็ พรรคไหนมันก็เหมือนกันเพราะว่าก็โกงด้วยกันทั้งหมดนะฮะคือ มันเริ่มมีทัศนคติแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามเหมือนกันครับว่า หรือว่า เราเบื่อหน่ายแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็บางคนอาจจะ เลิกหวังไปแล้วก็ได้ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้
ติดตามชมพื้นที่ชีวิตตอนรากแห่งการคอร์รัปชัน วันพุธที่ 24 กรกฎาคมนี้ทาง ThaiPBS